สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องเจ็ดสี ร่วมกับนครหลวงโปรโมชั่นเสนอการถ่ายทอดสดศึก M150 พลังกำปั้นสถานโลกสดจากบริเวณหอประชุมริมน้ำของเทศบาลเมืองโพธารามจังหวัดราชบุรีเมื่อสักครู่นั้นก็ท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับเจ้าของกิจการ ได้ร่วม การบริจาค เพื่อสมทบ ช่วยเหลือเด็กนักเรียนและก็ส่วนหนึ่งนั้นไปดูแล พี่น้องประชาชนที่เกิดความทุกข์นะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมานี่เป็นมวยคู่แรกของการถ่ายทอดสดวันนี้นะครับแชมป์เข็มขัดเงินคือศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่น ต่อยอุ่นเครื่องกับนักชกจากอินโดนีเซียนะครับ วันนี้ต่อยกันที่น้ำหนัก 118 ปอนด์อาริก้ายูเนียนยกแรกเริ่มแล้วครับ
ต้อนรับเข้าสู่ศึก M150 นะครับ ต้อนรับสู่บ้าน คนงามบ้านโป่งคนสวยโพธารามครับว่ากันอย่างนั้นปักหลักกันที่ราชบุรีครับวันนี้ศึก M150 โดยทีมงานของ คุณสุรชาตินะครับนครหลวงโปรโมชั่นวันนี้มีให้ชม5คู่ครับออกสตาร์ท118ไปดูอดีตแชมป์โลกนะครับของรุ่นซุปเปอร์ฟลายเวททิศแหลมครับศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นสู้กับอินโดนีเซียภูกิจพามประยูนครับผู้ชี้ขาดบนเวทีคุณชัยทัศน์ครับ
ครับนี่เริ่มแล้วนะครับ ผู้ป้องกันแชมป์จะหลังจากคู่นี้จบลงไปแล้ว ต้องขอบพระคุณนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี ท่านผู้ว่าสุรพลแสวงศักดิ์ขอบคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีนะครับคุณณรงค์ไพศาลทักษิณรวมทั้ง ท่าน นายอำเภอโพธาราม ท่านนายอำเภอธรรมนูญแก้วคำ แล้วก็ ประธานจัดการแข่งขันครับนายกเทศมนตรีเมืองโพธารามคุณสวัสดิ์จังพานิช และ คณะ
ก็จุใจนะครับช่องเจ็ดสีวันนี้2 ชั่วโมงเต็มครับไปถึงเวลา 16 นาฬิกา นี่คู่แรกออกสตาร์ทยกแรกครับ
ครับวันนี้นัดนี้ เราเอาสนามเข้ามาไว้อยู่ในหอประชุมนะครับก็ถือว่าเป็นหอประชุมที่มีความพร้อมสำหรับการจัดงานต่างๆ
ก็เป็นการยกระดับของวงการมวยด้วยครับนั่งชมมวยแบบบรรยากาศสบายๆไม่ต้องทนแดดทนฝนครับอยู่ในห้อง air condition มวยก็ใส่กันเต็มที่แน่ครับวันนี้
ติดตามดูผลงานของ ศรีสะเกษนะครับปัจจุบันนี้เป็นแชมป์เข็มขัดเงินนะครับก็ถือว่า เป็นอีกเข็มขัดอีกเส้นหนึ่งนะครับก่อนจะถึงเข็มขัดใหญ่
ก็มี3ทหารเสือนะครับไม่ว่าเป็นศรีสะเกษนวพลแล้วก็เจ้าสุริยันแต่ว่าวันนี้คุณสุรชาติส่งมา2ทหารเสือ เจ้าไม้สุริยันนั้นรอชิงอย่างเดียวแล้วครับเดือนมีนาคมนี้ครับคุณชัยทัศน์อดีตแชมป์โลกของเรา
เมื่อสักครู่เห็นแวบๆมาเชียร์เพื่อนร่วมค่ายก็คือศรีสะเกษอยู่ด้วย
อาริกาช่วงยาวนะครับนักชกจากอินโดนีเซียรายนี้ สเต็ปขานี่สวยงามครับแต่ว่าเดี๋ยวดูครับลูกท่าทรหดทนได้หรือเปล่าเจอหนักๆเจอตื้อเข้าไป ช่วงปลายยกครับ
เจออัปเปอร์คัตซ้ายนี่กอดเลยนะครับ ปลายยกที่หนึ่ง มีโดนขวาแล้ว แม่หมัดสุดท้ายเราโดนนะครับ หมด กลับเข้าสู่สนามนะครับ หอประชุมของเทศบาล โพธารามแห่งนี้ นี่เป็นผลงานในยกแรกนะครับเจ้าแหลมหรือศรีสะเกษ อุ่นเครื่องอีกครั้ง เพื่อเตรียมความพร้อมทำศึกใหญ่ในอนาคตกับ อาริก้ายูเนี่ยน ขอบคุณบริษัท M150 จำกัดเครื่องดื่ม M150 ผู้แทนวันนี้ขอบคุณคุณสุกิจเทพวรรณครับบริษัทธนความพัฒนาจำกัดทิฟฟี่แผงสีเขียวแอนเตอร์ซิลลูกหมากรถยนต์ตองหนึ่งโดยบริษัทบางกอกออโต้พาร์ทจำกัดและโช้คอัพรถยนต์พารากอน
มาตามลุ้นกันต่อนะครับยกที่2คู่แรกออกสตาร์ทนะครับทีมงานของนครหลวงโปรโมชั่นคุณสุรชาติ พิสิทธิ์วุฒินันท์ครับโปรโมเตอร์ยอดเยี่ยมของสภามวยโลก เป็นที่แน่นอนแล้วครับทางด้านของเจ้าไม้ครับ เดือนมีนานี้รอฟังข่าวดีครับแต่ว่าแม่หลักทรัพย์ภาษามวยคุณยายทัศน์ที่สู้กันมหาศาลพอสมควรครับ
ต้องใช้เยอะแล้วครับ
ครับ
น่าจะระดับ10 ล้านขึ้นไป ก็ ท่านที่มีความพร้อมที่จะร่วมสนับสนุนนักชกไทยให้เป็นแชมป์โลกติดต่อได้เลยครับ
โอ้โหแต่ว่าตอนนี้ครับศรีสะเกษโดนซ้ายเอากระแทกซ้ายคืนครับ
ปลายยกโดนขวาตรงนะครับ
ครับ แม่สองกาดครับคุณยายทัศน์ทางด้านของอาริก้ายูเนียน
แขนยาวนะครับ
มีซ้ายออกขวาเข้ามีขวาออกซ้ายเข้าครับ
ดูศรีสะเกษตัดลำตัวนะครับ นี่ครับเริ่มแล้วนะครับ ก็เชื่อว่าลูกหนัก ลูกเด็ดขาดนั้นศรีสะเกษยังพร้อมนะครับ
ชกได้หลากหลายนะครับระยะประชิดมีงัดมีอัปคัตโอ้ยแต่ว่าโดนสวนเหมือนกันครับ ทำท่าจะเดือดแล้วครับคู่นี้ออกสตาร์ทคู่แรก ท้องบางท้องบางแม่โดนลำตัวแล้วมีอาการครับ
ก้มต่ำไปนิดนะครับ อาริก้า ก้มต่ำนี้ศีรษะจะชนจะกระแทก
ราชบุรีนี่ถือว่าเป็นเมืองนักกีฬาเมืองมวยอยู่แล้วครับ มีคนดังๆเยอะครับสืบศักดิ์ขันสืบมานัดบุญจำนงแล้วก็อีกหลายๆคนครับ
ก็เป็นนักกีฬาที่มีชื่อเสียงนะครับทำชื่อเสียงให้จังหวัด มานัดก็
โดยเฉพาะ
ดีกรีโอลิมปิก
โดยเฉพาะนักตะกร้อทีมชาติไทยนี่ส่วนใหญ่อยู่ราชบุรีซะเยอะเลยครับ สมพรสิงหานี่ก็จากราชบุรี
ไม่ใช่ปั้นโอ่งเก่งอย่างเดียวครับกีฬาก็ใช้ได้
ครับ พนมพรเอี่ยมสะอาดเจ้าเป๊กปืนโตก็ใช่ครับเอาแล้วครับฮุกซ้ายต้องระวังครับเราสั้นกว่านะครับอาริก้าอ้าวครับหมดยก2พักชมโฆษณาสวยๆครับเดี๋ยวกลับมา
แม่ปลายยกทีไรโดนทุก ภาพสดๆในหอประชุมโพธารามนะครับเป็นหอประชุมของเทศบาลแห่งนี้ขอบคุณมาสแลบจำกัดยาพาราแคป มาสบามครีมทาถูนวดบริษัทห้างยาตราเสือ11ตัวจำกัดผู้ผลิตยาน้ำตราเสือ11ตัวเป็นยาแผนโบราณและยากระสายเส้นตราหัวเสือ เริ่มยก3
ครับตัดลำตัวเลยนะครับทางด้านของเจ้าแหลมศรีสะเกษเครื่องติดแล้วครับ ต้นจัดปลายแรงหรือเปล่าครับเอาครับ
เรา จะได้เห็นของหนัก นะฮะยกนี้แหละครับ
เดินชนเลยนะครับทิศแหลม นี่อดีตแชมป์โลกครับตอนนี้เข็มขัดเงินวันนี้เสียเปรียบช่วงครับแต่ว่ากระดูกชั่วโมงบินหัวใจนี่ไม่ต้องพูดถึงครับเด็กคนนี้หมัดหน้าหมัดหลังนี่มีเสน่ห์ทั้งสิ้นครับ
ต้องระวังศีรษะนะครับต้องระวังหัวของ คู่อุ่นเครื่องครับคือ กาลิก้า หนีแล้วครับ โดนลำตัวไม่ดีครับลำตัวไม่ดี
ตีกันเชียงแล้วครับคุณยายทัศน์ ด้านข้างหอประชุมนี่เป็นเขื่อนด้วยนะครับไม่ใช่ทะเลครับตีกันเชียงออกข้างก่อนครับโดนสีข้างยางกันฟันชักจะคับปากแล้วครับ
ดูผวาผวาแล้วนะครับสำหรับกาลิก้า ชื่อเต็มๆอาริก้ายูเนียนนะครับ
เอาครับต้องลงทุนนะครับ สีโอ้ยวิ่งเข้าไปจูบหมัดซ้ายแม่เต็มเป่าเลยครับลูกนี้
โอ้ย จังหวะเราเข้าเขาต่อยแล้ว ฉากออกไป
แกใช้พื้นที่ของเวทีนี่คุ้มค่าจริงๆครับ ใช้ ทุกตารางเม็ดเลยนะครับวิ่งไปรอบๆอ้าวครับโดนโค้หัวใจอีกแล้ว โอ้ยจิ้ม 1-2
ถือว่าโดนเยอะแล้วนะครับ อาริก้า
วันนี้ได้รับเกียรติจากอาจารย์ประดมณบางช้างครับผู้แทนของ WBC
โอ้หัวครับ
โอ้ยเอาละครับโดนลำตัวอีกทีหนึ่ง
เสียวว่าศีรษะจะกระแทกกันนะครับ ต้องกอดต้องรัด ยื้อเวลาแล้วครับ ยกที่3ปลายยก
ประทะหนักๆนี่เห็นชัดเจนครับความแข็งแกร่งของเจ้าแหลมศรีสะเกษ
เชื่อว่าเดี๋ยวเราจะได้เห็นมาชุด กอดแล้วครับอย่างนี้ไม่เห็นชุด ไม่เห็นชุดใหญ่ ก็รู้ตัวแล้วนะครับสำหรับ อาริก้า โดนหมัดเดียวแล้วรีบกอดไว้
เดี๋ยวดูครับเอาซ้ายเข้าเอาขวาออกครับสลับกาดนะครับให้ศรีสะเกษนั้นจับทางยากให้ยากหน่อย ว้าดูครับเชิญชวนอีกแล้ว
ยังมีท้าทาย
เชิญชวนเชิญชวนก็จัดให้
ต้อง จัดไม่ทันครับระฆังดังก่อนยก ผลงานยก3นะครับ ยับซ้ายโดดเต็มๆนะครับแต่ว่าดูแล้วยกนี้ อาริกานั้น หนีมากกว่าต่อยนะครับ ขึ้นยก 4 แล้วครับขอบคุณยาน้ำแก้ไอตราเสือ 11 ตัวสู่ 11 เป็นยาสามัญประจำบ้านยาแผนโบราณ สบู่สมุนไพร TG11 ตราเสือ 11 ตัว บริษัทขายยาเพนภาคจำกัดเนสกาแฟและนิสสันนาวรา พร้อมทั้งนิเวียฟอร์เมน
รวมถึงหัวเชื้อ ดีเซลพาวเวอร์เจ็ตนะครับนายห้างเชิดชัยตอนนี้ลุ้นอยู่ที่เกาะสมุยสุราษฎร์ธานีครับโอ้โหขณะที่คุณณรงค์ว่องประเสริฐการนู่นครับไปปักหลักอยู่ที่เวียดนามลุ้นชมอยู่ขอบคุณสมเกาหลีตังโกจับครับคุณพิชัยกิติ M150 มาซันแลบลูกหมากรถยนต์ตองหนึ่งครับคุณปนวัฒน์ก็มาลุ้นอยู่ด้วย
ที่แล้ว เชิญนะครับให้เข้าไปสำหรับคู่
โอ้
โอ้
แม่โอ
อ้วกเลย้
ย
ชายของเก่า
ไม่ธรรมดาครับคายของเก่าออกมาเป็นทางเลยครับ แม่เรียบร้อยครับ
น้ำตก
โอ้โห
จุก
แม
ออกทาง่ปากเลยครับ
โอ้โห
แม่
ไม่ใช่น้ำกรดแช่เย็นนะครับโอ้โหคายของเก่าเลยครับเป็นสายทานออกมาเลยครับคุณชัยทัศน์
เดี๋ยวจะได้ชมภาพช้าครับ
แม่
เดี๋ยวจะได้ชมภาพช้า
โอ้โห
ปากเดียวแหละครับ อยู่เลยครับ ออกทางปากดูนะครับ
ดูนะครับ ปังเข้าไปครับ
ซ้ายนี่ครับ มาซ้ายนะครับต่อยลิ้นปี่แล้วเนี่ยครับ อย่างที่เห็นเนี่ยครับ ต่อยด้วยซ้ายนะครับ เข้าแถวลิ้นปี่ครับแล้วก็เนี่ยครับ ทายางกันฟันเสร็จแล้ว
นักมวยนี่อย่างน้อยต้องรับประทานอาหารให้ย่อยถึง4 ชั่วโมงครับ
อ
สงสัยอาหารเมืองไทยอร่อยครับคุณชัยทัศน์อดใจไม่ไหวครับ
ย่างน้อย แล้วดูแค่นี้พอนะครับไม่ตอนนั้นอุจจาดครับพักสักครู่ครับพักสักครู่ ชมทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับ แชมป์เข็มขัดเงินคือศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นอุ่นเครื่องกับนักชกจาก อินโดนีเซียนะครับ ชื่ออาริกายูเนียน เกมดำเนินมาด้วยดีนะครับ1 2 3ก็ไปได้ดีครับ3เริ่มโดนมากขึ้นพอขึ้นยก4หมัดเดียวจริงๆนะครับ ดูนะครับหมัดซ้ายของศรีสะเกษ นี่เป็นทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับ นี่นะครับหมัดซ้ายของศรีสะเกษ ปั้งหมัดนี้ครับ แล้วก็จุกครับ จุกถึงคายของเก่า
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ แค่ยก 4 วันนี้นะครับ ทางอดีตแชมป์โลกของเราก็คือศรีสะเกษนะครับนครหลวงโปรโมชั่นก็ต่อยนักมวยชาวอินโดนีเซียนะครับ ถึงกับกองแล้วก็ ขายของเก่าบนเวทีเลยนะครับ แค่ยก 4 เท่านั้นนะครับ อดีตแชมป์โลก